มียากุซ่าในตำนาน ที่ทำให้วงการใต้ดินต้องหวาดกลัว แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ลบล่องลอยและหายตัวไปไม่มีใครร่วงรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนชื่อของเขาคือ ทัตสึไร้วันตาย ก็ประมาณนี้แหละ จัดแป๊บ ถ่ายรูปลง Facebook จัดมุมดีๆ แชะ ขออีกรูปแล้วกันนะ
แย่แล้ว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 สายแน่
ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่หรือไง
ๆลืมไปว่าวันนี้มีประชุมสำคัญนะขอโทษนะทัดจังไปก่อนนะ
เอ้ยแล้วเข้าเช้าล่ะ
ไปแล้วนะคะ
วุ่นวายจริงๆ แต่เอาเหอะ วันนี้เป็นวันทำงานแรกของเพื่อนใหม่ ขอดูหน่อย ว่าเองจะแน่สักแค่ไหน ข้ายังไม่ยอมรับเองหรอกนะเว้ย ทำได้ใช่ไหมโอ้ ขอเช็คงานหน่อย ไหนดูสิ โอ้ เคสนั้นขอฝากเองไปเลยแล้วกัน ทำไมไม่ทำตรงมุมนั้นด้วยมันเป็นจุดที่สกปรกที่สุดเลยนะเว้ยจะมากลัวอะไร ไอ้ไร้ประโยชน์เอ้ย อย่ามาดูถูกพ่อบ้านนะเว้ย ที่ทำแบบนี้ต้องเอาผ้าม้วนใส่แท่งไม้แล้วตรงช่องว่างแล้วก็ปลัก เอ้ย ลืมข้าวกล่องไปซะสนิทเลย เฮ้ย เฮ้ย
งั้นจะขอถามอีกรอบแล้วกัน ทำอาชีพอะไร
พ่อบ้านครับ ขอตัวนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ขอตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อบ้านสุดเก๋า